ปริญญาพานิชครับ วันนี้พามาดูวิธีใส่แก๊สกระป๋องแบบง่ายๆ ที่เป็นแม่เหล็กแบบนี้เลย ดันเข้าอย่างเดียวเลยให้ตรงล็อก ดันเข้าอย่างเดียวก็ใส่ได้เลยนะครับ รุ่นนี้เป็น Iwatani รุ่น CB AK1 ความแรงไฟ 3.4 กิโลวัตต์ ตัวนี้เป็นนวัตกรรมจากญี่ปุ่นนะครับ Iwatani ตัว CB AK1 ไฟแรงนะครับ ไฟแรงไฟสวย หัวเตาเป็นอลูมิเนียมนะครับ ด้านบนก็เป็นอลูมิเนียม ตัวนี้จะ ปรับแรงเบาได้นะครับ แล้วก็ฝาถอดได้มาล้างได้นะครับ สังเกต จะมี แผงด้านข้างนะครับ ทอดยาวมาถึงแก๊สกระป๋อง ตัวนี้ทำหน้าที่กระจายความร้อนมาที่แก๊สกระป๋อง เพื่อให้แก๊สกระป๋องนะครับ ใช้ได้จนหมด เพราะแก๊สกระป๋องมันจะชอบเย็นนะครับ ตัวนี้จะมาไล่ให้แก๊สหมด นะครับ อันนี้ก็ให้ดู อาจจะมีเพจ บอกรายละเอียดนะครับ แล้วก็มีชื่อรุ่น ตัวนี้นะครับ เป็นชื่อรุ่น เป็น เพจของบริษัทของยี่ห้อสินค้านะครับ ตัวนี้เน้นบางนะครับสำหรับคนที่ชอบบางพกพาง่ายนะครับ ตัวนี้จะแถมเป็นกระเป๋ากระดาษนะครับ ฝากไว้ด้วย Iwatani นะครับ จากร้านปริญญาพานิชตัวแทนจำหน่าย ราคาพิเศษแน่นอนนะครับ ตัวนี้ขอบคุณครับ